Nick ซ่าชาแนลชีวิตแบบไทบ้าน
ปลาควาครับปลาควาโอ้ยตัวใหญ่ๆนี่โคน
มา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 
เห็นนหาง โอ้
มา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 กินกูกระเดาดีกว่ามา
เอาเอาเอานี่เรานี่เป๊ก
ครับผมครับครับ
Five minutes later.
น้ำ น้ำพี่น้ำพี่มาน้ำพี่เนี่ย คนเด็ด เด็ดประตูบ้านดีวะ โอ้
เนี่ยนะดอกกระเดานี่
เนาะผู้ชายกับชายเว้ย
นั่น เป็นไดเบิด
เออไต่ไต่ไต่มาเพื่อมันกับมาง่อยอยู่หมองนี้นี่
เออได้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 เดี๋ยวจะให้มามามา
มันขึ้นมีอีกได้บ่วิ่งอ่ะ ผ่าอยู่ไสเรา
มา
ป่าสั้นเลย ว่าต้องใส่ผ้าเราขึ้นไปสองคนไปมันกับโหนลงน้ำกันด้วย
บัวเด้อ
กินแต่ฟัก
มามามา ได้
ผ่ามันเอาขึ้นไปแล้วอยังมันพูน
เออ ไปแม่ กู กูเห็นแต่ฟักผ้านี่
มาวันนี้เจ้าให้เจ้าซื้อให้เจ้าเป็นคนมาเจ้ให้ข่อย
กูเห็นแต่ฟัก มึงเด็ดใบออกมึงอย่าเอาลงเหมือนหัน ตาบอรอแล้วมึงยังเห็ดแบบโอ้
พี่ดี
จะปั้นคือข้าวเหนียวไอ้สีม้วนม้วนม้วนเขาด้วย
บาทใครเห็นแบบว่าบิ๊ก
บักบิ๊กไม่ขึ้นบักบิ๊กแป๊บปลาบัก
แต่ว่าบ่หลายนี่ หลายคน
ดีนะมั้ย
มันได้สองหม้อพุ่นเด้น่ะนาย
ก็ที่บวชไป
พอแล้วพอแล้วไป
ไล่กูเฉย
ต้องใส่มาเนี่ยนี่
อุ้ยเด็ดออก โอ้ยเด็ดออกมือ
ว่าเดินดอกไอ้ไปคั่วเป็นไรนี่
พระเจ้ามันออก โอ้ย ว้าย
อุ้ยได้หลาย
ผมแม่น
ออก
อ้วนไอ้เหี้ยหมี
อ่ามึงเอาถ้วยโอ้ มัน เอ็มโอ้ย มึงลงแรงงามไหน
เต้าเต้า
มึงลงแรงงามไหน
เต้าเต้า ผ้าก็เกือบเสียเนาะพี่น้องเอ้ย
เออเออเอาไปเมื่อต้นเลยแกไปเลย
ผ้าเกือบเสียเนาะบ่คุ้มบ่คุ้มพี่กินเหล้าดีกว่า จะเอาไปเลย
มันไม่คุ้ม
โอ้ยเสียกูให้ยะบ่นี่เปียกเงือดไหล หูจักไปขึ้น หูจักเด็ดโอ้ย
อู้ไอ้หลายอยู่เด่น
ขี้เขียวได้ครับนี่ กินไรนี่ เขาบอกเป็นยาก็จริงอยู่กินไรก็บอกเป็นยาเลยนี่